สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เก่าครับ อยู่ข้างน้ำล้าวเหมือนเก่า วันนี้ตัดได้นักครับ นักปอๆครับเมื่อตะว้าครับ ใส่ไปเต็มลำเลย หญ้ามันมีนักครับ ต้องขัดใจกิน นี่ไอ้เป็นบอกว่า มีทั้งปุ่นครับ เดี๋ยวต้องลงไปพอกัน ข้างสวนข้าวโพดครับ นี่เป็นกระปุกผักแก้วครับ หลากหลายอาชีพนะแรงบางคนก็ปลูกมันสำปะหลัง เรากำลังลกกัน บางคนก็ปลูกข้าวโพดครับ แต่ มีแต่ผมเจ้าเดียวครับที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นี่เหมาะขนาดครับ ข้าวโพดเหี้ย ได้ฝนนะครับ เมื่อคืนฝนตก ทำสักวางน่าจะใหญ่ละ ถ้ามาตัดได้นี่ก็มาตัดอยู่ นี่มาคอยงามตัวได้นะ เป็นข้าวอ้อครับ อืมพองามตัวใด ถนนเข้ามากระจริงครับ เนี่ยเท่าเนี่ยไม่ค่อยท่า เดี๋ยว นั่นแหล่งปีหน้าครับปรับเปลี่ยนใหม่ คิดไว้ในใจแล้วครับ มีแผนไว้ในใจแล้ว นี่ถ้างัวควายมาปล่อยได้นี่สุดยอดมากครับ เป็นสิบไร่ป่ะ เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นใช้ข้าวโพดไปได้ครับช่วงหน้าแล้ง เหมาะเป็นตีเลี้ยงขนาดเลย บางคนก็จะแห้งแล้งหน่อยครับ หญ้าแปลงที่ผมตัดนี่ยังเหลือมนักอยู่ครับ แต่มันโดนลมครับเมื่อคืน มันเต่า ต้องรอสัก หลายๆวันหน่อยครับ กว่ามันจะ ตั้งขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปตัดไปเกี่ยว แต่มันนี่ก็เกี่ยวได้ครับนี่ ฝั่งนี้หญ้าบ่ค่อยงามเท่าไหร่ มีแค่ตรงหน้านี่น้อยเดียวครับ แต่ตรงนี้จะยาวขึ้นไปเลย เป็นเกาะใหญ่ขึ้นไป แล้วก็จะ เดินทางแล้วครับ เกี่ยวเต็มที่แล้วครับ ได้เวลาแล้ว วันนี้เกี่ยวแล้วเจ้าครับ เกี่ยวได้หญ้านักดี แดดบ่ฮ้อนแต่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมขับรถก่อนครับผม เจอกันใหม่ครับ มาชมกันต่อครับผม ควายนี่เมื่อก่อนได้ยินเสียงรถอีแตนนี่ล่นมาละ มันยามได้กินหญ้าครับ มันบ่ค่อยเล็มละ เมื่อคืนฝนตก น่าจะไปตกที่บ้านหมดครับ กลางตรงป๊อบเปียะนี่ โอ้โห เป็นไปได้จะได้ ฝนบ่ตก แต่ตกน่าจะตกน้อยเดียวครับ ตกบ่เต่าบ้าน บ้านจะตกหนักกว่า หญ้าแพงโกลาก็เริ่มเขียวมาน้อยหนึ่งครับ ได้กินน้ำฝน ควายนี่กินหญ้าดีขนาดครับ มีเดือกเกาะแข่ง หนึ่งตัว วันนี้ผมมาเจ้าครับ ได้หญ้ามานัก ใช้เวลาเกี่ยวชั่วโมงปลายครับ ได้หญ้ามาแล้ว ได้หญ้าดีด้วยครับ บ่เหมือนช่วงก่อนที่ไปเกี่ยวกลางตรงนั้น อันนั้นต้องใส่เอาครับ หญ้านั้นมันจะมีไข่หอยด้วย มันได้แผลมากแล้วนะ น่าจะคิดกันในคอกนะ น่าจะตรงท้องคิดมันนะ แต่ว่าตรงท้องกินแบบ ปูดทั้งสองข้างเลย ฝั่งนี้เป็นลูก ฝั่งปนเป็นหญ้า มาเจ้ามาหายสมุด หนังเริ่มเลื่อมมาแล้ว จิ้มก็เริ่มย้อนแล้วครับ มันโดนมัดเจือกไว้ ถ้ามัดเจือกไว้นี่มันออกมาหารถละ เดี๋ยวต้องไปเพียวคอกมันก่อน แล้วก็จะเอาหญ้าใส่ไว้ให้ครับ เหมือนเก่าครับ เอาหญ้า ใส่ไว้ให้งัวครับ ตรงในคอก แล้วก็ตั้งนอกจะเป็นควายครับ ปล่อยควายกินตั้งนอก แล้วก็เอายาพ่นในคอกไว้ ถ้าเหลือบเข้าไปมันก็ตายครับ ตอนนี้ช่วงมันตอนก็จะเอายาฉีดตามแข้งตามขางัวครับ แล้วก็ปล่อยงัวออกมาข้างนอก งัวนี่เป็นตัวล่อครับ ตัวล่อเรียกมันเข้ามาหา แค่มันมาเกาะแข้งเกาะขาที่เขาฉีดยาไว้มันก็ตายครับ บ่เหลือครับผม ซีบแน่ เริ่ม เริ่มประลองกำลังกันแล้วครับ นั่น <laughs> น่าจะไอ้ก่ำนะ คิดมันนี่ อารมณ์ดีครับ มันโหว่าจะได้กินหญ้า ช่วงนี้ก็บ่ได้เดินไปไหนเลยครับ อยู่แต่กลางโต้งครับ เพราะว่ามันมีตีปล่อย ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะหญ้านาแล้งครับ หญ้านาแล้งนี่ก็หมดสิทธิ์เลย แต่ปีนี้เป็นปีแรกครับ ลองก็บ่ได้หญ้านาแล้ง ราคาข้าวมันไปบ่ไหวครับ ก็ คือ ปริมาณข้าวมันหายออกไปจากตลาดผม เพื่อข้าวมันจะได้ราคาดีครับ อย่างที่มันมีเกินความต้องการครับ มันก็จะราคาถูก ความต้องการมันน้อยครับ แล้วก็ จำนวนการผลิตมันนัก แม้แต่ตอนนี้มาม่าก็ยังขึ้นราคาครับ คะน้ารู้หมด มา เล็มหญ้าดีครับไอ้กำ วันนี้มันอากาศค่อนข้างจะเย็น เดี๋ยวสักกำครับ เพียวขี้เสร็จก็จะเอาไปลงน้ำก่อน แล้วก็ปล่อยงัวมาครับ งัวไต่บนมัน บอกว่า แม่นายมันเป็นสัตว์ก่อนนะ ไม่ได้ขึ้นไปพอครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ควายก็เริ่มห้อนแล้วครับ หนังห้อนละ ไปปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ